ทำไมข้อสอบมันยากจังเลยวะ ออกข้อสอบไม่ตรงกับที่สอนเลย ใครจะไปทำได้วะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ไฝมันทำได้ไงวะเนี่ย ไฝ ไฝ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย มึงจะเอามือบังทำไมเนี่ย ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ไอ้ไฝนี่ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะ เดี๋ยวกูสอบตก เอามือออก ขอกูดูหน่อย ขอลอกหน่อย ไม่อ่านหนังสือมาแล้วยังจะมาหาลอกคนอื่นเขาอีก อย่ามาเอาเปรียบ เออนะ ขอกูดูหน่อย เดี๋ยวรอบหน้ากูจะอ่านมาให้มึงลอกคืนเลย ไม่ให้ลอกหรอกแลไอ้โง่ ไอ้สองคนนั้นทำอะไรกันอยู่น่ะ ลอกข้อสอบกันเหรอ ไฝเป็นลมครับครู สงสัยเมื่อคืนไฝอ่านหนังสือดึกไปหน่อยครับ ไฝเป็นไรไหม ครูเรียกนะไฝ งั้นเหรอ งั้นรีบพาเพื่อนไปห้องพยาบาลแล้วสิ ไป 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 แต่ผมยังทำข้อสอบไม่เสร็จเลยนะครับครู ไม่ต้องห่วง ทำดีครูให้สอบผ่าน เดี๋ยวครูให้ ผอ. มอบใบประกาศให้ด้วยเลยดีไหมล่ะ ฮะ จริงเหรอครับ ขอบคุณมากครับครู ไฝ ไปหาหมอกันไป ไฝ